ลูกค้าจากเชียงรายนะครับ iMac สี่ เค นะครับ สองพันสิบเจ็ด จอแตกนะครับ ส่งจากเชียงรายมาเลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะกัน แล้วก็ดูภายในว่าเป็นยังไงนะครับ ชึบ อ๋อ แตกตรงนี้นะครับ นี่ร้าวลงมาด้านล่างเลย ก็เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนจอใหม่กันนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาใช้อุปกรณ์ สองชิ้นนี้นะครับ เป็นการ กรีด กาวที่ในส่วนของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวทำการดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็เก็บกาวพวกนี้ออก แล้วก็ติดกาวใหม่ครับเข้าไป ก็ใส่จอใหม่ได้ หลังจากที่ติดกาวเรียบร้อย ฟึบ ก่อนอื่นนะครับ เราลอกข้างล่างออกก่อน เอา โอเค มา เดี๋ยวเรามาเปิด ดูในส่วนของ สีว่าเป็นยังไงนะครับ สีต่างๆก็จะ ตรงเหมือนเดิมนะครับ สวยเหมือนเดิม แล้วก็เรามาทำการแกะกาวด้านข้างออกเลย ถ้าติดด้านล่างก่อนแล้วค่อยมาแกะด้านขอบบนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะง่ายมาก โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนจอ iMac ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ สี่ เค รวดเร็วทันใจนะครับ เป็นอันจบงาน ผมอานนท์กับเจ้า iMac ปี สองพันสิบเก้า ก็ขอจบเพียงแค่นี้ แต่ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ รามคำแหง รังสิต คิว อาร์ Code Line นะครับ ทักเข้ามาได้เลย เรื่องของปัญหา อะไร สอบถามเข้ามา เดี๋ยวให้ ทางทีมงานให้ข้อมูลนะครับ สวัสดีครับ